สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพบกับการทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับเรามาเริ่มกันที่คำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมกันนะครับด้านการงานนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์จะได้รับความสมหวังจากงานที่ต้องการนะครับแล้วก็มีความสมปรารถนาในสิ่งที่ทำอยู่นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนั้นควรจะงดใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองนะครับถึงจะผ่านช่วงวิกฤตไปได้นะครับไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะครับในเรื่องของความรักท่านที่เกิดวันศุกร์อาจจะกลัวการถูกปฏิเสธจนทำให้ความรักไม่มีการพัฒนาให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปเป็นคำทำนายระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับการงานถูกปฏิเสธและไม่ได้รับการยอมรับนะครับในสิ่งที่ท่านที่เกิดวันศุกร์กระทำลงไปนะครับอาจจะต้องมีความอดทนในเรื่องงานมากขึ้นนะครับการเงินนะครับมีโชคลาภได้เงินอสังหาริมทรัพย์นะครับจะสมหวังในด้านของการลงทุนการธุรกิจต่างๆนะครับในเรื่องของความรักมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่ยอมพูดคุยกันไม่รู้จักการอธิบายให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับความรักอาจจะต้องการการพูดคุยกันมากขึ้นนะครับต่อไปคำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในเรื่องของการงานนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์จะถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมที่ไม่มีความยุติธรรมนะครับก็คืออาจจะรู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการทำงานนะครับด้านของการเงินนั้นนะครับบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะรับรางวัลที่มีมูลค่าสูงนะครับเพราะว่าความสามารถของคนเกิดวันศุกร์นั่นเองนะครับในเรื่องของความรักนะครับมีความยุ่งยากใจที่ทำให้ความรักดูแย่ลงไปมากต่อไปเป็นคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับการงานเพราะความผิดพลาดจากคนอื่นนะครับจะส่งผลให้ท่านที่เกิดวันศุกร์จะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานจะต้องตรวจตาดูให้ดีนะครับอาจจะต้องตกเป็นจำเลยร่วมกับคนอื่นการเงินนะครับต้องพึ่งพาตัวเองนะครับการหยิบยืมหรือว่าที่จะไปขอความช่วยเหลือการเงินจากใครนั้นยังคงเป็นเรื่องยากนะครับต่อไปในเรื่องของความรักนะครับจากที่เคยดีกันกลับกลายเป็นแทงข้างหลังนะครับให้ระมัดระวังนะครับความรักให้ดีนะครับจะต้องเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันไม่งั้นจากคนรักก็จะกลายเป็นศัตรูกันไปได้นะครับในเรื่องต่อมาก็คือเคล็ดลับเสริมดวงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือให้นำหยกห้าสีนะครับวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับจะสามารถดึงดูดพลังดีขับไล่พลังร้ายให้ไปจากท่านที่เกิดวันศุกร์ได้นะครับขอให้ท่านที่เกิดวันศุกร์โชคดีเฮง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 ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ